สองสาม
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ อะไร
วันนี้เราจะมากินไส้กรอกและส้มตำครับ
อ่ะลูกอ่ะ กินเลยลูกกินเลย
รออะไรล่ะครับ กินเลย
โอเคมาพี่น้องมากินแซมกันครับผมตอนนี้กินกับลูกไส้ หยิบได้เลยลูกได้ไหม
ร้อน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  ไม่ครับไม่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เด้อพี่น้องมาเด้อ ตำบักหุ่งเฮิม
อ๋อ
ร้อนบ่ลูก ค่อยๆกินนะ
ครับผม
ใส่ของร้อนๆพี่น้อง
ปกติผมกินร้อนๆได้นะ
ลองดูลูก
อืม
กุ้งยัง อร่อย
ครับ
เปล่าเลยลูก มาพี่น้อง อากาศดีๆกินแซ่บๆกันเด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่มาเด้อ ผมครับ
นี่ครับ
ไส้กรอกหมู
ครับไส้กรอกหมูชอบกินมาก แบบทอดก็ได้แบบอบก็ได้แล้วแต่ครับ
นี่นะใส่กล้องเลยลูก
ครับ
แซ่บๆเลยนั่นแหละแซ่บๆเลย แดดจ้าได้บาดนี้
อืม เอาเลยครับ
กินร้อนๆลูก
ของดี ไม่กิน ของดีนะเนี่ยครับ
ของแซ่บ
ใช่ จะเป็นของฟรีก็ไม่ได้เขาขายกันครับ
ของแซ่บประจำบ้าน
ใช่ ก๋วยจั๊บกันด้วยครับ
ฟ้ามันไม่นั่นขนาดนั้นหรอกลูกมันไม่ร้อนขนาดนั้นอย่าก้ม เพราะมันจะเสียเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เอาแดดไม่เอาวายุ เบียร์เบียร์ เข้ามาลูกเข้ามาไม่เอา ไม่ก้มลูกนะ
ครับ
มันจะเสีย
บุคลิก
เพราะต้องเออนั่นแหละ วายุเดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยวไปนึงนะไปนึง พ่อเปียกเลยนะของขวัญพาน้องเข้าไป เป่าให้มันเป็นจังหวะดีๆ
ใช้สูตรตามพ่อเลย นี่ครับไส้กรอกร้อน
ครับ ใส่กวางเนี่ยใส่กรอก หมูพี่น้อง ครับ
อุ้ย
เป่าหอยครับ
พ่อครับ
ฮะ ไม่เป็นไรกินก่อนก่อน
ครับ
แล้วพ่อจะได้ตัดเยอะน่ะแต่ว่ากินธรรมชาตินิดหน่อย
ครับ
เนี่ยน่ากินไม่ต้องก้มกินเป่าก็จะเป่าเยอะ
ทนไม่ไหวครับ
ก่อน
แสบตา
เนี่ยเป่าแบบนี้มันก็เป่าเยอะเกินไป
โอเคครับ
ไหนมันร้อนขนาดไหนเนี่ย เอ้ยมันไม่ร้อนจังเม็ด อย่าให้มันเสียบุคลิก
โอเคครับ แกงพอเล่นๆนะครับ
งำกระเด็น งำกรอบงำกรอบ ตำใส่ปูหน้าดองพี่น้อง ตำแบบบานๆตำเงือม
อย่าลืมมากินด้วยกันนะครับ อร่อยมากเลยครับกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ
ไม่ได้เพราะเราไม่ได้ขายแบบนั้น
เอาเหรอครับ
กินเลย กินเลย
พ่อครับผมเริ่มอิ่มแล้ว ผมเริ่มอิ่มแล้ว
เอาไปครับ
เสียงก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว
ไปเลยไม่เป็นไรไป
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เอาเร็วๆขยับไปพ่อจะกินข้าวแล้วนี่ เออโอเคไป มาครับพี่น้องมาตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้องก็ไส้กรอกเลยพี่น้อง ลูกอิ่มแล้ว มันเป็นไส้กรอกหมูไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อแพ็คละ200 บาทพี่น้อง ซื้อสองแพ็คขึ้นไปแถมส้มผักเนี่ยได้แหละครับถุงหนึ่งได้อยากกินทักมาได้พี่น้องเด้อลองเนื้อทำมันตะวันอุ้ยแซ่บมื้อเช้าข้าวเช้าข้าวสวยพี่น้องสิเที่ยงแล้วมันก็ได้ พุทธดอง ดองเองพ่อเฒ่าดองพี่น้องไส้กรอกหมู แต่กวางเนื้อเนี่ย คันผู้ใดอยากให้มันเปรี้ยว เอาไว้มันโดนพี่น้อง 3 วันก็ได้ ก็เปรี้ยวแล้ว โอ้ แซ่บครับ คือแซ่บ หุ่งเหิมเนาะ เข้ากันนิดเดียว เอาพี่น้อง สำหรับคลิปเนี่ย ผู้ใดมักฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครัวคุณหนุ่ยได้พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ